กราบสวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChopTirawat นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่า 3 นิ้วนะครับ แล้วก็สอนวิธีการยิง 3 นิ้วแบบใช้ไจโร และแบบไม่ใช้ไจโรด้วยนะครับทุกท่าน เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ Let's go กราบสวัสดีครับ โยโยโย่ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการตั้งค่า3 นิ้วนะฮะ3 นิ้วนะครับ ยิงได้ทั้ง นิ้วขวานะฮะหัวแม่มือขวาแล้วก็นิ้วชี้นะฮะซ้ายนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อย่าลืมครับการตั้งค่านะฮะโหมดเอี้ยวตัวนะฮะตั้งเป็นผสมแล้วโหมดซูมนะฮะตั้งเป็นผสมกันด้วยนะครับ มันจะทำให้เวลาเราเอียงหัวนะฮะโยกนะครับ แล้วก็เวลาเราซูมนะฮะเรากดค้างแล้วเดี๋ยวมันจะเด้งกลับให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ มันจะไวนะครับ โอเคนะครับ มาดูการตั้งค่าครับกราฟิกนะฮะเหมือนเดิมครับทุกอย่างนะครับ 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ 4 นิ้วนะครับ ผมจะตั้งกราฟิกหรือความไวทุกอย่างเท่าเดิมนะครับ เรามาดูการตั้งค่าปุ่มกันนะครับ วิธีการตั้งค่าปุ่ม 3 นิ้วของผมนะฮะจะแปลกแหวกแนวหน่อยนะฮะ จะไม่ค่อยเหมือน 2 นิ้วนะฮะ จะค่อยขยับขยับไปนิดนึงนะครับ มาเริ่มนะฮะการตั้งค่าโดยการที่ กระโดดนะฮะ จะอยู่ฝั่งขวานะครับ แล้วก็เดินนะครับอยู่ซ้ายนะครับ มันก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้วนะสำหรับผมนะสไตล์ผมนะฮะยิงผมจะเอาไว้นิ้วซ้ายนะฮะนิ้วชี้ซ้ายนะฮะบนซ้ายนะครับ แล้วก็ยิงขวานะฮะจะเป็นนิ้วโป้งขวานะฮะ เวลาเอวตัวนะครับเอวตัวซ้ายขวานะฮะก็ใช้นิ้วโป้งเหมือนกันนะฮะซูมก็ใช้นิ้วโป้งนะครับ ยิงระยะใกล้นะฮะจะใช้นิ้วโป้งยิงนะครับ3นิ้วนะครับแล้วก็ยิงระยะไกลนะครับจะใช้นิ้วชี้ยิงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมมีตัวอย่างนะครับการยิงแบบ3นิ้วนะครับแบบใช้ไจโรนะครับ ไจโรออเลยนะครับแล้วก็3นิ้วแบบไม่ใช้ไจโรนะฮะ สำหรับใครที่ไม่เล่นไจโรนะครับ ผมมี วิธีฝึกการยิงมาให้ด้วยนะครับศึกษากันได้ครับนะฮะ โอเคนะฮะตั้งปุ่มตามนี้เลยนะครับทุกท่านโอเคครับ เอานะครับ รูปแบบการตั้งค่าการควบคุมฮะปุ่มนะครับผมจะใช้รูปแบบที่3นะครับ รูปแบบที่3นี้จะเป็นเต็มจอนะครับเต็มจอเลยนะครับ นี่นะฮะความไวนะครับ การตั้งค่าความไวนะฮะ ทุกอย่างเลยนะครับ จะเป็นแบบเดิมหมดเลยนะครับสำหรับใครที่ดูไม่ชัดหรือว่าดูไม่ทันนะฮะ สามารถดูที่ได้หน้าเพจนะฮะ ChopTirawat นะครับ ผมทำเป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะสลับศูนย์เล็งด่วนนะครับ อยู่ตรงที่ศูนย์เล็งนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ อันนี้สำคัญมากนะฮะ หลังจากที่เรานะฮะ เรียนรู้การตั้งค่านะครับ ปุ่มนะครับ แล้วก็ ความไวเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาฝึกซ้อมวิธียิงแบบ 3 นิ้ว แบบใช้ไจโรออนนะครับนะฮะอย่าลืมนะครับ เมื่อกี้ผมย้ำแล้วนะฮะ โหมดเอียวตัวผสมนะครับ แล้วก็ซูมผสมนะครับสำคัญนะครับ เวลาเราเอี้ยวตัวยิงเนี่ย เรากดค้างนะครับ มันจะเด้งกลับมาโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาเราเจอคนเนี่ย มันจะทำให้เราเอี้ยวตัวกลับมาได้ไวนะครับ อย่าลืมนะครับสำคัญนะครับ ผมจะย้ำมากเลยนะครับณจุดนี้นะครับ โอเคนะครับ เรามาลองฝึกยิงนะฮะแบบการใช้ไจโรนะครับ ยิงได้ทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับ ซ้ายนี่ก็คือนิ้วชี้ซ้ายนะครับ จะเป็นนิ้วชี้เอาไว้ยิงนะฮะกดยิงค้างนะครับ ไม่สามารถลากได้นะ แต่เราใช้ไจโรนะครับ ใช้ไจโรในการเอียงนะฮะเอียงซ้ายเอียงขวากดลง เวลาสเปรย์ก็กดลงได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งขวานะครับ เป็นการยิงระยะใกล้ โอเคครับทุกท่านหลังจากที่เราฝึกยิง 3 นิ้วแบบใช้ไจโรออไปแล้วนะครับ มาตอนนี้นะฮะเรามาฝึกยิง 3 นิ้วแบบไม่ใช้ไจโรนะครับ เราจะปิดไจโรทุกอย่างเลยนะครับ นะฮะ เรามาดูกันว่ายิงแบบไม่ใช้ไจโรเนี่ย มันมีเทคนิคการยิงแบบไหนทำให้นิ่งนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าปุ่มนะครับ ใช้แบบเดียวกันเลยนะครับ แบบทั้ง ใช้ไจโรนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ไจโรนะฮะการตั้งค่าปุ่มเหมือนกันเลยนะครับ มันจะต่างอยู่ที่เทคนิคการยิงนะครับเทคนิคการยิงของแบบไม่ใช้ไจโรนะฮะ หลักๆเลยนะครับ มันจะมีอยู่ 2 นิ้วนะครับในการใช้ยิงนะครับ 1 นะครับ นิ้วชี้ซ้ายนะครับ 2 นะครับ จะเป็นนิ้วโป้งทางขวามือนะครับแล้วก็เรามาดูวิธีเดินกันนะครับทุกท่านเราจะใช้นิ้วโป้งซ้ายกับนิ้วโป้งขวานะครับ เป็นการ control ทิศทางนะครับ ซ้ายเดินนะครับ ขวาเป็น ใช้ปัดนะครับ ปัดหน้าจอนะครับ เวลายิงระยะใกล้นะครับ เราต้องยิงนิ้วโป้งขวานะครับ เพราะว่านิ้วซ้ายนะฮะนิ้วโป้งซ้ายเราเอาไว้เดินนะครับ ขวายิงระยะใกล้นะครับ ลากเอาครับ ปุ่มขวามันสามารถลากได้นะครับ ลากยิงได้นะครับ เห็นไหมครับ ทุกท่านนะฮะ นี่ฮะถ้าเรายิงระยะไกลนะฮะเราใช้นิ้วชี้ซ้ายนะครับโอเคครับทุกท่านเรามาลองฝึกยิงระยะไกลโดยใช้ นิ้วชี้ซ้ายดูนะครับวิธีการยิงนะครับไม่ยากนะครับ กดนิ้วชี้นะฮะ ค้างนะฮะ ยิงค้างนะฮะ และนิ้วโป้งขวานะฮะ เป็นตัวลากนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้ไจโรนะครับทุกท่าน โอเคครับเรามาดูวิธีการยิงแบบ slow motion นะครับ นิ้วชี้ซ้ายนะครับกดค้างครับ นิ้ว ขวานะฮะโป้งขวานะฮะกดลากลงนะฮะหาช่องว่างนะครับ ในหน้าจอนะครับทางฝั่งขวานะครับแล้วก็ลากลงค่อยๆลากนะครับตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกท่าน เรามาดูวิธีการยิงระยะไกลโดยใช้นิ้วโป้งขวามั่งนะครับทุกท่านนิ้วโป้งขวานะครับยิงได้ทั้งใกล้และไกลนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับใช้ยิงเฉพาะระยะใกล้เท่านั้นละกันเพราะเราไม่ได้เปิดไจโรนะครับมันจะช้านะครับ โอเคครับทุกท่านเรามาดูวิธีการฝึกยิงนิ้วขวานะฮะระยะไกลแบบไม่ใช่ไจโรแบบ slow motion นะครับ กดยิงครับ นิ้วขวาครับแล้วก็ลากครับค่อยๆลากลงฮะค่อยๆลากลงมาข้างล่างนะครับ โอเคครับทุกคนคงจะ เห็นวิธีการตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็มาดูวิธีการนำไปใช้กันเลยฮะก็คือไปไล่ยิงฮะ ตอนที่ผมไล่ยิงนี้คือผมเปิดไจโรอนะฮะถ้าไม่เปิดไจโรอเล่นยากนะครับทุกท่าน3นิ้วแบบใช้ไจโรอนะครับ โอเคฮะเราได้ปืนพกมาครับโอ้โหล่านะฮะจังหวะนี้ ดีนะครับมันยิงเราไม่โดนครับเราได้ปืนพกรัวนะครับโอเคฮะ ค่อยๆครับค่อยๆไม่ต้องรีบครับทุกท่านฮะฟาร์มก่อนนะฮะ เราเก็บเขาไปได้1แล้วนะ นิ่งไว้ครับ ฟังเสียงฮะโอเคครับปาดครับล่วงไปอีก1ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเก็บปืนก่อนนะครับ เรานิ่งไว้นะครับทุกท่านนะฮะ โอเคครับภาพตัดมานะฮะมาตอนบวกนะฮะ ฟาร์มครับฟาร์มต่อไปผมได้ยินเสียงนะตัวนี้ บนหัวเราฮะ โอเคนะครับปาดไปเรียบร้อยนะครับ ภาพตัดมาตอนนี้ฮะสเปรย์เข้าไป ช็อต2ช็อตนี้ผมสเปรย์ขวานะฮะ2ช็อตนะฮะผมสเปรย์ขวานะฮะเพราะว่าผมเป็นคนถนัดสเปรย์ขวานะครับ เคาะผมก็จะเคาะทางนิ้วขวานะครับ เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนไหม โอเค หลังประตูฮะ เช็คครับ นั่นไงฮะใช่ฮะไม่ต้องรีบฮะ ค่อยๆปาดไปครับทุกท่าน โอเค ไม่ต้องรีบครับเขาเสียเปรียบเรานะครับทุกท่านเราค่อยๆปาดไป นะครับ อันนี้คือ3นิ้วนะครับระยะใกล้อ่ะผมจะยิงนิ้วขวานะฮะ นิ้วโป้งขวานะครับระยะไกลนี่จะเป็นยิงชี้ซ้ายนะครับแต่บางครั้งฮะระยะกลางเนี่ยผมจะยิงขวานะฮะซะส่วนใหญ่ นะครับ โอเคนะครับได้ยินเสียงคนมานะฮะใกล้ๆเลยครับ และเห็นด้วยนะฮะ เขาเชิงแบบนี้เราชาร์จเลยครับ โหโอเคฮะพอดีฮะเขาจะปาระเบิดใส่เรานะฮะ ผมได้ยินเสียงฮะเดี๋ยวรอฟังเสียงกันโอเคครับเขาโดดออกนะฮะหน้าต่าง ยิงค้างเลยฮะ โอเคครับทุกคนถ้าเป็นแบบนี้เรายิงรอเลยนะเพราะว่าเราได้ยินเสียงเขาโดดลงหน้าต่างแล้วนะครับ โอเคครับภาพตัดมาอีกช็อตหนึ่งนะฮะ ช็อตนี้นะครับผมได้ยินเสียงเขาอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยส่องไปทางบ้านนะครับก็เห็นก็สเปรย์ไปเลยครับทุกท่าน นะฮะ ระยะกลางส่วนใหญ่ผมสเปรย์ขวานะครับทุกท่านขอย้ำก่อนนะ <laughs> ผมเป็นคนชอบยิงขวานะฮะแต่ถ้าให้ผมแนะนำอ่ะทุกคนควรยิงซ้ายนะฮะ
ฮัลโหลครับ
ยิงใกล้เฉพาะขวานะ ช็อตนี้มีการร้องขอชีวิตด้วยนะครับทุกท่าน
สวัสดีครับพี่
<laughs> ขำๆไปนะไม่ดราม่านะครับทุกท่านนะ
เขาไม่ซ้ำผมเขาดีมากเลย
Marked a location.
ที่ผมไม่ซ้ำนี่คือผมจะล่อเพื่อนเขามานะครับทุกท่าน
ผมไม่ใช่ตีผมมันอะเดินมาอย่างเงี้ย
นะ โอเคนะฮะเห็นตัวซ้ายตัวหนึ่งนะครับ ผมได้ยินเสียงเนี่ยบ้านหลังนี้ครับประมาณ 2-3 ตัวฮะ อยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆเลาะขึ้นไปฮะ ยิงด้วยครับ เรียบร้อยครับ สูสีปาดนะฮะเรียบร้อยฮะตาย2ฮะหมดตี้ครับผมนะฮะ เราไปยิงบอทต่อดีกว่าทุกท่านเนี่ยบอทเดิน เก็บบอทเสร็จก็ออกล่าครับทุกท่านครับหารถล่าๆเลยนะครับทุกท่าน สำหรับใครที่หัดเล่น3นิ้วใหม่นะครับผมจะแนะนำให้นะครับ ระยะไกลนะฮะยิงซ้ายนะฮะ นิ้วชี้ซ้ายนะระยะใกล้นะฮะยิงขวานะฮะนิ้วขวานะฮะ ถ้าไม่ใช้ไจโรนะ ถ้าใช้ไจโรก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะ โอเคฮะโดนปาดไปอีกหนึ่งครับจังหวะนี้ อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะผมเล่น3นิ้วเพราะทุกทีผมเล่น4นิ้วนะครับพอกลับมาเล่น3นิ้วยากมากครับทุกท่าน ขึ้น scope ยากฮะ ทุกทีผมขึ้น scope โดยนิ้วชี้นะฮะ โอเคครับเราเห็นเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเรานะครับเราไม่ต้องรีบนะฮะเขา down ไปแล้วนะฮะ2ตัวนี้ผมเห็นเขาขับรถผ่านหน้าผมมาก่อนนะฮะ ผมตัดช็อตมาช็อตบวกเลยนะครับ ยิงล่อครับเขาต้องออกมาฮะโอเคยิงสวนไป แต่เราเจ็บนะ อันนี้คือผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ชำนาญในการเล่น3นิ้วแล้วนะฮะ ตั้งแต่มาเล่น4นิ้วเสร็จกลับมาเล่น2นิ้ว3นิ้วยากมากเลยนะครับทุกท่าน มาแลดูช้านะฮะ มันไม่ค่อยถนัดนะ ปาระเบิดไป1ลูกครับ โอเคนะฮะปาว่าวครับ <laughs> นะฮะดักยิงนะฮะ เขาต้องออกรูนั้นนะฮะ อุ๊ยเจ็บครับจังหวะนี้ หมอบครับ โอเคครับเรียบร้อยครับช็อตแบบนี้นะครับทุกท่าน smoke นี้เขาปรับใหม่นะครับ smoke ปรับใหม่ในที่นี้ก็คือใครออก smoke มานะฮะเตรียมตายครับผมพูดเลยนะฮะ เราอยู่ข้างนอก smoke เราได้เปรียบนะฮะ รออย่างเดียวฮะ แค่กระติดเดียวฮะไอคนใน smoke เขายังเห็น smoke อยู่ใช่ไหมเราอยู่ข้างนอกเราเห็นเป็นตัวแล้วฮะ อันนี้ smoke ปรับใหม่นะครับ patch ใหม่นะอย่าลืมนะฮะโอเคครับ เราเห็นคนครับจอดนะฮะแล้วก็สเปรย์ไปเลยครับ โอ้โหยิงยากมากครับผมบอกเลยทุกท่านนะฮะ บอกคำเดียวว่ายิงยากมากนะผมไม่ถนัดนะ เราไปชาร์จเลยนะครับทุกท่านเขา down ไปแล้ว1นะฮะแล้วเจ็บอีก1นะฮะขับรถไปชาร์จเลยฮะ โอเคครับผมได้ยินเสียงฮะในโกดังนะฮะ จอดรถครับ ออกมาซ้ายตัวนึงปาดนะฮะเรียบร้อย ยิงขู่ไปเลยฮะยิงตู่ตีขู่ไปเลยฮะเราได้เปรียบนะฮะมุมเราได้เปรียบ อย่าให้เขามาชิดได้นะครับเขาไม่มีที่แอบไม่ต้องรีบนะฮะยิงกดไปฮะ โอเคนะฮะเดินออกมาก็เรียบร้อยครับแตกครับ ได้ยินเสียงในโกดังอีกตัวนึงฮะ โอเคนะฮะเรียบร้อยครับแตกครับ ตรงนี้มี2ตี้นะฮะรู้สึกเฮ้ยมีคนเดินนะฮะ โอเคครับเรียบร้อยครับเคลียร์ฮะ นะฮะระยะใกล้ฮะยิงนิ้วโป้งขวานะฮะ คมสุดแล้วฮะสำหรับผมนะฮะ สำหรับสไตล์ผมนะผมรู้สึกว่าคมสุดแล้วครับ ในแบบของผมนะ ฮะ ระยะใกล้ต้องโป้งขวานะครับ โอ้โห รถ ยิงล้อรถครับ รถ2คันนะฮะ เจอรถ2คันต้องยิงล้อรถนะฮะเราไม่แบ่งปันนะฮะทุกท่าน โอเคครับ ผมเห็นคนนะฮะอยู่ซ้ายนะฮะเขากำลังเอารถนะฮะ นั่นครับสเปรย์ไปเลยฮะ ผมว่าเจ็บนะฮะเจ็บ เรียบร้อยครับร่วง เดี๋ยวโป้งขวานะครับผมสเปรย์นะฮะโป้งขวานะฮะสเปรย์ระยะกลางนะฮะไกลจริงๆผมจะยิงซ้ายนะฮะ3นิ้วนะฮะ ตอนที่ผมขับรถมาจอดตรงนั้นนะฮะผม รู้สึก เห็นคนนะฮะอยู่บนยอดนะฮะทางฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวเราสโมกปิดหน่อยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะฮะเขาแอบตรงไหน โอเคครับเรามีรถละเดี๋ยวเราขับรถเช็คเลยฮะทุกท่าน เขาน่าจะเหลือแค่ตัวเดียวนะผมรู้สึกนะฮะ โอเคครับตัวเดียวจริงๆด้วยฮะเราได้ยินเสียงแล้วฮะ เรียบร้อยครับปาดเลยฮะ เคลียร์นะครับหมดสักทีนะฮะ ฟาร์มครับรีบฟาร์มแล้วเดี๋ยวเราไปล่าคนต่อนะครับทุกท่าน อุ๊ยมีคนหรือเปล่าไม่มีโอเคครับเจอ airdrop ครับ เดี๋ยวเราไปเช็คคนที่ airdrop กันนะฮะ ด่านนี้คนชอบ ล่า airdrop ครับอีลาเกลฮะทุกท่าน เช็คดีๆนะฮะ อุ้ยเหมือนเห็นคนฮะ ผมเห็นคนอยู่ข้างบนนะฮะ น่าจะประมาณ1ตี้นะฮะ เราจอดครับ เช็คเลยฮะ เรามีเนินให้เล่นนะฮะเราไม่ต้องรีบครับโอ้ผมได้ยินเสียงฮะซ้ายมือมี1ตัวนะฮะ ซ้ายมือเข้า1นะฮะ เราเคลียร์ซ้ายก่อนนะฮะ โอเคเรียบร้อยฮะ วิ่งสิครับนะฮะเลือดเหลือเท่าติ่มครับทุกท่าน ผมเล่น3นิ้วไม่ค่อยถนัดไงนะครับทุกท่าน เวลายิงมันรู้สึกแบบแปลกๆนะครับทุกท่าน โอเคครับเราพันยาเสร็จแล้วฮะ เปลี่ยนกระสุนครับดันฮะจังหวะนี้ ฟังเสียงฮะ2ตัวฮะ ยิงกดขึ้นไปเลยฮะโอเคครับล่วง1ฮะ เหลืออีก1ฮะ ไม่ทันแล้วฮะเรียบร้อยครับผมนะฮะ พอเราชิงจังหวะได้ก่อนเขานะครับเรามาถึงเนินนะเนินตรงนั้นนะฮะก่อนนะฮะ เราได้เปรียบนะครับทุกท่าน นะครับ เขามาช้านะฮะกว่าเราเสี้ยววินะฮะแต่ถ้าเขามาถึงก่อนเรานะ เราล่วงนะฮะเพราะเราจะไม่มีที่แอบเราจะไม่มีเนินเล่นนะครับ การชิงจังหวะก่อนได้เปรียบนะครับทุกท่านนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราวิ่งไปหารถนะฮะแล้วก็ไปล่าคนต่อนะครับ เช็คหน่อยดีมีคนหรือเปล่านะฮะ คนเหลืออยู่11คนนะฮะจังหวะนี้ ขับล่าต่อไปนะครับ เฮ้ยได้ยินเสียงสไนยิงมาอย่างนี้ฮะทุกท่าน ขับวนเช็คครับในบ้านมีคนอีกนะฮะมีรอยเท้าแล้วมีเสียงออกนะฮะ โอเค เกือบไปแล้วนะฮะ โอเคนะฮะเรียบร้อยครับแตก2ฮะ ดีนะฮะเขายิงเราไม่โดนฮะไม่งั้นนี่ตายฮะทุกท่าน เอาอีกตี้ดันมาแล้วฮะ ขับรถเขาจะมาอ้อมเรานะฮะ4ตัวนะฮะ ผมได้ยินเสียงปักกี้2คันนะฮะ ปาสโมกไว้ก่อนนะครับทุกท่านปาสโมกหลอกนะ หลอกทิศทางนะฮะ ค่อยๆครับค่อยๆครับไม่ต้องรีบครับทุกท่าน แก๊กระเบิดผมเห็นแล้วซ้ายมือฮะตัวหนึ่งฮะปาระเบิดดักไว้ฮะ โอเคนะฮะวิ่งเข้าวงฮะแล้วหมอบต่อฮะ เขาปาระเบิดมาทางสโมกเรานะฮะ ผมว่าอยู่ไม่ได้นะครับเราต้องถอยละเขาโดนแซนด์วิชนะฮะเนี่ยชื่อขึ้นดาวแล้วฮะเขาโดนแซนด์วิชอยู่ครับตอนนี้ ที่บ้านยิงเขานะ โอเคครับเห็นทางขวาฮะล่วงฮะ AW2 ไป ตรงซากโบราณครับมีอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยฮะ เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆนะทุกท่านเขากำลังจะไปชุบกันนะฮะชุบกันอยู่ ยิงไม่โดนครับน่าจะเป็นบั๊กเนินนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเรา รีบโดของนะฮะแล้วขึ้นรถเลยฮะไปชาร์จเลยนะครับ ถ้าเขาขึ้นมาได้ครับเขาก็มี2นะฮะแล้วก็เจ็บ1นะฮะ อีกตัวเดียวยิงแค่เม็ดเดียวก็จบแล้วฮะโอเคครับ เขาขึ้นมาพอดีฮะกระโดดปาดไปเลยฮะ เรียบร้อยครับดาว2ฮะ ข้างล่างน่าจะชุบกันเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับชุบเสร็จแล้วฮะ เช็คครับ ยิงมากระจัดกระจายเลยครับผมหาตัวไม่เจอฮะโอเคครับเห็นตัวหนึ่งฮะอยู่ซ้ายมือ อุ้ย ใจเย็นลูกใจเย็นไม่ชำนาญเล่น3นิ้วใจเย็นลูก โอ้โหสโคปห่าง โอเคครับเรียบร้อยครับแตกไปหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราหาอีกตัวหนึ่งฮะโดดล่อฮะ โอเคเรียบร้อยฮะเจอแล้วฮะ มันอยู่ทางขวาฮะหมอบอยู่ฮะเมื่อกี้เห็นพอดีเป๊ะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงยิงไว้ฝั่งซ้ายฮะตอนนี้เหลือ4ตัวนะฮะ ใจเย็นไว้นะฮะไม่ต้องรีบครับทุกท่าน เดี๋ยวพลาดครับ เฮ้ยได้ยินเสียงขวา หมอบแล้วยิงกดไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะเรียบร้อยครับเคลียร์นะฮะ นะฮะถ้าช็อตแบบนี้นะครับทุกคนถ้าเรานะฮะมีหูฟังที่ดีนะครับ ฟังเสียงนะฮะ พอเราได้ยินแค่เสียงเขาเดินนะฮะหนึ่งกึกนะฮะเราหันหน้าไปแล้วสวนยิงไปเลยครับทุกท่านหมอบแล้วสวนไปเลยนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหยิงทะลุสโมกมาทุกคน งานหยาบแล้วครับ เอ้าเขาขับปักกี้ครับ มาชาร์จหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยแต่ไม่มาชาร์จครับทุกท่านโอเคนะฮะเขาขับรถขึ้นไปบนเขานะครับเดี๋ยวเราค่อยๆนะฮะค่อยๆเลาะฮะ วิ่งเข้าสโมกครับทุกท่านนะฮะแอบหลังต้นไม้ฮะเรารู้จุดเขานะฮะ โอเคครับเจอแล้วฮะยิงไปโดนไหมไม่โดนว้าวว้าว ใจเย็นฮะ โอเคนะฮะล็อกเลยฮะ ต้นไม้ต้นเดียวนะฮะ บอกเลยฮะโผล่มามีแตกนะครับอย่านะ อย่าโผล่ออกมานะครับล็อกไว้อยู่นะตอนนี้ โอ้ถ้าเขายังไม่ออกมาเราต้องเดินล่อทุกท่านเดินล่อฮะ ออกมาไหมเอาออกมาฮะเรียบร้อย headshot นะฮะ โอเคนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับฝากคนละ1ไลค์ฝากคนละ1แชร์นะครับผม ChopTirawat นะฮะ stream ทุกวันเวลา 6 โมงเป็นต้นไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ